คู่ต่อไปของเด็ดมวยเดือดครับ
Corner. He is twenty-nine years of age, one hundred eighty-three centimeters tall,
ใส่เต็มพิกัด กันต่อเลยครับกับ คู่นี้เจ็ดสิบเก้า
with a record of twenty-seven fights, nineteen wins, representing Iran.
กิโลกรัม
Please give your, give your hands, hands together for Mohsen Kordalivan.
แมทธิวยังตื่นเต้นเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ นักมวยจากอิหร่านครับโมเซนคอร์ดาลิวาน
นักมวยจากประเทศอิหร่านครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไฟต์นี่คือโมเซน โคดาลิวา
วัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรในทีมงาน เค วัน มวยไทยยิม
และคู่ชกของมุมแดงครับ จากกาฬสินธุ์ประเทศไทยครับ อายุ สามสิบสี่ ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ ประสบการณ์ถึง ห้าสิบ ไฟต์ครับ ชนะ สามสิบแปด และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้ดีเซลเล็กพิทักษ์ป่าผาแดง from Thailand thirty-four years of age from Kalasin, Thailand. This is ดีเซลเล็กพิทักษ์ป่าผาแดง
ดีเซลเล็กพิทักษ์ป่าผาแดงนะครับ ก็ดีเซลเล็กท็อปคิง boxing ยิมเก่านั่นแหละครับคนเดียวกันครับ กาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญกรรมการคุณธนาชัยจำนง
ธนาชัยจำนงครับรับหน้าที่ ไม่ ของใหญ่ของยักษ์เลยครับแฟนๆครับ เจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมก็จริงแต่ว่าชั่งน้ำหนักล่วงหน้าหนึ่งวันครับสามสิบสี่กับยี่สิบเก้าเอาละครับเดี๋ยวดูครับจะเร่งผ่านหรือเปล่าครับ ดีเซลเล็ก เครื่องต้องร้อนนะครับมาสังเวียนนี้ นวมเต็มนะครับ มงคลผ้าประเจียดไหว้ครูครับ ชกกันสามยกสี่ยกห้ายกก็ชกได้ครับมวยไทย อ้าวครับ ดูให้ดีครับคู่นี้ ดูให้ดีครับ มีดีให้ดูหรือเปล่าทั้งคู่
ดีเซลเล็กนี้ตอนนี้ไปเป็นครูมวยแล้วนะครับ วันนี้มาสวมบทบาทนักมวยเจอกับโมเซนครับโอ้โหของหนักของแข็งเลยครับ พยักหน้าครับชอบใจ แต่เราไม่กลัวโมเซนคอร์ดาลิวานเนี่ยนะครับ ยังมีพิษสงอยู่นะครับทางด้านของดีเซลเล็กครับ
แม่ เบ่งกล้ามแยกเขี้ยวคูครับเอาครับ
อ่าไม่ไม่ใช่เสือครับไม่ต้องขู่โฮโฮโฮครับ ต้องระวังกำปั้นของโมเซนด้วยโอ้โหเข้าไปเสียบซ้ายลูกนี้สวย
<laughs> เจอซ้ายเข้าไปนี่ต้องรวบเลยครับโมเซน
แต่เข้ามาระวังหมัดดักหมัดฮุกซ้ายนะครับ
โอ้โห
โอ้โห แหม่หมัดหรือจะสู้เข่าครับ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับโมเซน โอ้โหเบี่ยงหมัดกลับหลัง แหม่โดนนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับ กัดกรามกรอดกอดกอดนะครับเข้าไปโดนเข่าลอย โอ้โหเบิ้ลแข้งซ้ายโชว์เลยครับ
อ้าว อย่าเร่งเยอะเอาโอ้ยแหม่ต้องระวังครับเบรกได้ต้องเบรกครับ
ล้มลงไปไม่มีซ้ำไม่มีเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ สปิริตของนักมวยไทย ยกกำแพงหน้ากันไว้เลยครับโมเซน ยังไงครับมองหน้าพี่เลี้ยงแล้วครับโอ้โหยังไม่ทันผ่านยกแรกเลย
โอ้ยมันโดนเข่าสิครับคุณมารุตมันโดนเข่าแบบนี้ครับ มองหน้าลูกพี่เลยครับเอาไงดีครับกำปั้นพอทนได้ครับ โอ้โห
เป่าปากปูดปูดเลยครับเอายังไง ดีเซลเล็กไม่สนใจครับเดินเบียดเข้าไป โอ้โห
อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับอ้าวครับมีหมัดเติมโอ้ย หมัดทิ่มหน้าท้องโดนเข่ากระทุ้งเข้าไป จะหมุนอีกแล้วเหมือนจะจะหมุนครับเหมือนจะหมุนครับ ไม่สนครับดีเซลเล็ก แม่เมามันครับเหมือนเครื่องจะร้อนแล้วนะครับ
แหมดีครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับร้อนตั้งแต่ยกแรกครับโอ้โหโหเวียงหมัดกับหลังอีกแล้ว ดีว่าสายตาดีครับ หมุนมาได้โอ้โหทั้งเข่าทั้งศอก
แม่ธนาชัยจำนงใช้พลังงานเยอะเลยครับตัวใหญ่ๆ
โอ้
โอ
โห
้ยไปก้มแบบนี้ครับ
ฉันเจ็บฉันปวดฉันรวดฉันร้าวครับมองพี่เลี้ยงอีกแล้ว
โอ
โอ้้
ยดูอาการเข้ามุมครับแม่
นี่เพิ่งหมดยกแรกนะครับไม่ได้หมดยกสุดท้ายนะครับ แหมแขนพาดเชือกซะแล้ว
โอ้โหดูภาพช้าครับ เข่าเสียบแต่ละดอกนี่ต้องระวังลูกนี้ครับลูกผสมครับ นารายณ์ขว้างจักร กระโดดแม่จากฤาษีบทโอ้โหแต่ว่าลูกนี้เบรกไม่ทันหรือไงครับ
แม่ต้องระวังนะครับมีแข้งซ้ายขึ้นก้านคอด้วยนะครับ โมเซนคอนดาริวาน ไม่ใช่หน้าสวนไม่ใช่หลังสวนนะครับแทงสวนครับลูกนี้
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับอาครับว่ากันต่อครับ ยกที่สอง จอดไม่จอดจอดไม่จอดครับจอดไม่จอดครับ
โอ้ย ใช้สไตล์ยกกาดสูงๆแล้วก็เดินหน้าเบียดเข้าหานะครับดีเซลเล็ก โอ้โหโดนเลยนะครับเข่า แม่ต้องฮึดมากนะครับโมเซนคอร์ดาริวานครับ
ต้องชิงต่อยก่อนครับต้องชิงต่อยครับ โอ้โหดูโถมเข้าไปแต่ละทีครับแม่
แม่ใจฝ่อหรือเปล่าครับโมเซนคอร์ดาริวานครับเจอเข่าไปเยอะๆ
โอ้ยเหมือนจะไม่อยากไปไหนแล้วครับดีเซลเล็กอยู่ตรงไหนแกอยากจะกอดอยากจะสิงร่างเลยครับดูครับ
แม่อีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังเมามันครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ตบเกียร์อาถอยอย่างเดียวเลยครับ โอ้อย่างว่าครับไปเจอของแสลง เจอหมัดมันมึนเจอเข่ามันจุกครับโอ้ย
อุ้ยดูครับ แม่นึกดูครับ แทงสวนพลังกำปั้นที่เป็นสองแรงบวกโอ้โหไม่อ้าวโดนหมัดครับมีผู้ว่าเหมือนกันครับดีเซลเล็ก
แม่ยังประมาทไม่ได้นะครับหมัดของโมเซนนี่ก็ถือว่าสั่งได้นะครับ เหวี่ยงทั้งทีนี่ก็หวังผลเลยครับเหวี่ยงทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกัน แข้งขวาครับยังกันได้ โอ้ยโดนเข่าไปนี่แทบไม่อยากทำอะไรเลยครับ
โอ้ย
โมเซน
โอ้ย
โอ้โหดูไปด้วยจุกไปด้วยครับตอนนี้
โอ้ยดูครับยืนเป็น ยืนเป็นภูเขาพิงกันไปแล้วครับไม่อยากไปไหนแล้วครับ ไม่อยากออกมาอยู่วงนอกครับนี่ครับ โอ้จะคว้าจะคว้าจะคว้าครับแม่
โอ้โห
ดีเซลเล็กก็ไม่ยอมให้กอดนะครับ
แม่ตอนนี้อยากจะคว้าสองอย่างครับเชือกกับดีเซลเล็กครับมีอยู่แค่นี้ดูครับงอนแงนงอนแงนอ่ะโดนต่อยโอ้แต่ว่าพลังกำปั้นนี้หายไปเยอะครับ โอ้โหดูลากมา
อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับเอา เอา
อ้าวยังไงครับแม่บอกทีมงานด้วยโอ
แม่จะไม่เอาครับจะไม่เอานะครับพี่เลี้ยงบอกสู้ไฟไฟ
้ย
ดูกอดขาไว้เลยครับไม่ยอมปล่อยครับนะครับ แม่ไม่อยากลุกแล้วครับ โอ้ย เป็นน้ำตาเทียนไปแล้วตอนนี้เป็นน้ำตาเทียนไปแล้วไปไหนไปด้วยเอาไปไหนไปด้วยโอ้เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน โอ้ดูแท็กขาครับ โอ้ชกไปสายหน้าไป ยืนไม่อยู่แล้วครับจะยืนไม่อยู่แล้วครับโดนอีกเม็ดไหมระฆังก็จะมาเอ้ารอดไม่รอดครับลุ้นกันไปครับ
โอ้โหโอนเอ็นงอนแง่นไปมาแล้วครับโมเซน ทำหน้าเบื่อโลกเซ็งโลก อ้าวแหมกัดฟันเตะเจอเข่าอีกแล้วโอ
โอ้ยโอ้ย โอ้้
ย
ยขอบคุณระฆังครับแน่ดูอาการครับ
แห่กระปกกระเปี้ยเดินเข้ามุมเลยครับ นี่ก็แทงจนเหนื่อยเหมือนกันนะครับดีเซลเล็ก
โอ้โห โฆษณาต้องเข้าเลยครับช่องแปดแบบนี้
ดูครับโยนเข่าไปแต่ละลูกแต่ละดอก แล้วโดนเต็มๆนะครับไม่ได้ว่าโดนเฉี่ยวโดน นี่ครับ อัดเข้าไปเต็มๆครับ สวนเลยโอ้โห
โอ้ ย แม่เจ้า แม่ ใครเคยเห็นการผลิตขนมตุ๊บตับหรือเปล่าครับ แม่เหมือนเอา ไม้ใหญ่ๆมาทุบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าไปครับ อ่าครับยังเหนียวแน่นอยู่ครับโมเซน รอดไม่รอดครับลุ้นกันแบบนี้ครับ โอ้เตะเขายอดหน้า
ก็ยังถือว่าใจสู้นะครับที่ยังไม่ทิ้งตัวตั้งแต่ยกสองครับเพราะว่าโดนหนักเหลือเกิน
แม่ก็จะไปอยู่แล้วครับหันมาดูพี่เลี้ยงครับจะไปจะไปหันมาดูพี่เลี้ยง เจอยากระตุ้นเจอชี้หน้าเข้าไปครับ
โอ้โหโอ้โหจะทุ่มจะทุ่ม
นี่ครับกรรมการก็ต้องแข็งแรงนะครับ พลังแขน การบิดการกระชากการเบรก
แม่ดีเซลเล็กก็หมดนะครับ
หมดครับหมดครับหมดทั้งคู่เลยครับ
ยกสองนี่เร่งเยอะเลยครับ
โอ้ย คนโดนก็ทนคนเตะก็เจ็บก็จุกแล้วนะครับ อ้าว เอาอยู่ไม่อยู่อีกสองนาที
แม่มองหน้าดีเซลเล็กเลยครับเหมือนก็บอกว่าพอเถอะพอเถอะ แม่จะไปพอได้ยังไงครับเวลาเหลือเฟือ อ่ะวิ่งเข้าหาเลยครับ เป็นการขู่เป็นการข่มไปด้วย ยับซ้ายนำ ดูครับแม่แกเซไปติดมุมไปเลยครับโมเซนคอร์ดาลิวาน
แฟนๆก็ลุ้นครับอยากจะเห็นนับน็อกแล้วครับ โมเซนก็อารมณ์ดีครับ โดนน็อกกับชนะแพ้คะแนนนี่แม่ มันคนละอารมณ์กันนะครับ
กรรมการก็เตือนนะครับ อย่าไปบิดอย่าไปหักล้ม แกหามุมพักอยู่เรื่อยๆเลยครับโมเซนคอร์ดาลิวาน
ครับอาศัยใหญ่ครับเข้าสามเหลี่ยมเข้าเชือกก็คล้องไว้รัดไว้ครับ อย่างที่เรียนไว้ครับแพ้น็อกกับแพ้คะแนนนี่แม่อารมณ์มันต่างกันครับ
โอ้โห
อ้าวหมุนเหมือนกันครับอ้าวจะหมุนเหมือนกันพี่มาน้องหมุนมาพี่ก็หมุนไปครับ
เดินต่อเนื่องครับจิ้มลำตัว
อ่าทำเป็นล้อเล่นไปโดนโมเซนโตเมียนี่แม่ฮากระจายแน่ครับ โอ้โหดูครับยักษ์ใหญ่ แม่น้องๆกระสอบข้าวสารใหญ่ๆหนึ่งถุงนะครับดูครับดูรูปร่างน้ำหนักตัวครับ
ปล่อยให้โมเซนเดินบ้างครับแข้งซ้ายดีดมาก็ยังไม่เข้าครับหมดยกสุดท้าย
นี่ครับจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับเอานวมแตะกัน ไม่มีอะไรค้างคาใจต้องชมใจคนนี้ครับ โอ้ยโดนแต่ละดอก ทำท่าจะ อ้าปากคายยางกันฟันนะครับแต่ว่า กัดฟันครับยืนครบจนสามยกแล้วครับ ดูภาพช้าครับ โอ้โหสี่หมัด โดนทุกเม็ดเลยครับหมุนครับลูกนี้โดนไปปลาย หมุนคืนครับแม่พี่หมุนน้องหมุนครับ
แต่เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, in fight number four this evening, and the winner is the red corner!
ดีเซลเล็กพิทักษ์ป่าผาแดงครับเอาชนะคะแนนโมเซนคอร์ดาลิวานไปได้อย่างสุดมันจริงๆครับ